ดูสิดูโน่นสิ สุริสีกำลังยอแสง เหลืองสลับแดงแฝงแสงอยู่
สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านได้ติดตามผมมาที่หน้าอาคารใหญ่ของอุทยานวิทยาศาสตร์นวากอ ผู้ที่ยืนอยู่กับผมนั้นก็คงจะไม่ต้องแนะนำนะครับก็คือท่านผู้อำนวยการ คุณนิคมทองพิทักษ์ครับ เดี๋ยวนี้ การมายังที่
ว่ากอครับ
อุทยานวิทยาศาสตร์หว้ากอเนี่ยนะฮะเรียกกัน
ว่ากอ
สั้นๆว่าว่ากอ
ครับผม
มีถนน
ครับ
จาก ในตัวจังหวัด
ในตัวจังหวัดมาเป็นถนนเลียบทางรถไฟตัดมาเป็นเฉพาะพิเศษ
เป็นพิเศษเลยนะฮะ
ครับผม
พอมาถึงปั๊บก็จะมาถึง ยังไม่ถึงริมทะเลนะฮะ
ยังไม่ถึงริมทะเลครับ
ต้องเลี้ยว
เลี้
ออกมาอีกที
ยวเข้าไป คือเลี้ยวแปลว่ามาถึงอุทยานแล้วนะครับแต่เลี้ยวเนี่ยแปลว่าเพื่อจะมาดูทะเล
เพื่อจะมาดูทะเล
ครับเพราะว่าอุทยานเราอยู่ทั้งสองข้าง ตะวันออกคือทะเลตะวันตกคือทางรถไฟ
แน่
ครับ
แล้วก็จะมีจุดที่รถไฟหยุด
มีสถานีรถไฟครับอยู่ตรงหน้าอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้า
นะฮะ
นวากอของเราเลย
ครับ
ครับ
ผมได้เห็น ทางที่เข้ามาเนี่ย
ครับ
สิ่งแรกคือจะต้องผ่านไปยังพระบรมราชานุสาวรีย์
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องไปถวายสักการะที่นั่น
ครับเป็นหัวใจของอุทยานนะครับ
ครับ ที่นี่นะครับ
เราเกิดถือว่าตรงนั้นนะคือที่เราเกิดขึ้นมา
ครับ ครับ
ในวันนี้ครับ
เพราะฉะนั้น ผมก็จะไม่รบกวนเวลาของท่านผู้อำนวยการ เพราะว่าท่านมีอาจารย์อีกหลายท่าน
ครับ
ที่จะมาให้ ความรู้แก่เรา ว่าที่ตรงนี้มีอะไรบ้างที่กำลัง ไม่แล้วเสร็จตามโครงการและในอนาคตจะมีอะไรนี่ ท่านก็จะได้เห็นรวมทั้งค่ายที่เรียกว่าค่ายอะไรนะ
ค่ายว่ากอ
ย่างเข้าก่อนที่บอกนะฮะ
ค่ายวิทยาศาสตร์ครับ
ค่ายว่ากอนี้ จะมี นักเรียนมา
มาเกือบทุกวันครับตอนนี้คือเราจัดค่ายประมาณ3 วัน 2 คืนบ้าง4 วัน5 วัน 4 คืนบ้างแล้วแต่
แล้วมีที่พักนะฮะ
มีที่พักครับรับได้100 ถึง 180 คน100 ถึง 180 คนครับ
ได้ข่าวว่าถูกมาก
ก็ ราคารัฐบาลก็20 บาทต่อวัน
20 บาทต่อหัวนะฮะ
ครับ ครับ
อาหาร 25 ต่อมื้อ
อาหาร25 บาทต่อมื้อ ครับ
<laughs> รวมแล้ววันหนึ่งก็ราวๆ100ครับ
ครับ
แต่ไม่นับถึงค่าเดินทางนะฮะ
ไม่นับค่าเดินทางครับ
แล้วค่าเปรี้ยวหวานมันเค็มจะไปซื้ออมยงอมยิ้มอะไรนั่นไม่เกี่ยว
ครับ
นะฮะ
คือถ้าเข้าค่ายแล้วเกือบจะไม่ต้องใช้เงินครับเพราะไม่เราไม่มีให้ไปใช้เงินที่อื่น
อ๋อก็เอาตรงนี้ได้แต่ความรู้ได้แต่สาระกลับเข้าไป
ครับ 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 ครับ
อย่างเต็มที่เลยทีเดียว
ได้เต็มเลยครับ
ในราคาที่เรียกว่าถ้า3 วัน 2 คืน
ก็ ครับ
ก็ตกราวๆ
ประมาณ300 บาทนะครับ
300 บาท
ประมาณ300 บาท
ก็เป็นที่นิยมมากนะฮะ
ตอนนี้ก็คือกรุงเทพนะครับกรุงเทพอย่างโรงเรียนวัด อมรินทรารามโรงเรียนอะไรต่างๆในกรุงเทพนะครับเด็กๆนี่มาที่นี่ปีนี้เป็น 2,000 นะครับ9 ค่าย จะเด็กกรุงเทพนะครับไม่ใช่เด็กจากที่อื่นที่พูดถึงกรุงเทพไม่ได้แปลว่าที่อื่นไม่มาคือมาแต่เพื่อจะแสดงให้เห็นว่ากรุงเทพก็มาเยอะ
นั่น
ครับจากทั่วประเทศนะครับ
ครับมาที่นี่โดยตลอดเลยนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะก็ติดต่อมายังอุทยานวิทยาศาสตร์นวากรนี้ได้นะครับ
ครับ
จำปีจำป่า หอมกลิ่นบุพา ลม พาพัดมาร้อนร้อน ดูสิดูสุริยา จากฟ้ายังมีอาวรณ์ เหมือนเมื่อพาจำจร ทวงสะท้อนจากรักหักใจ โอสุริยา
ผมขอแนะนำอาจารย์ชวีวรรณ
จะจาก
นันทวานิช ซึ่ง เป็น หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ของอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากอครับ
สวัสดีค่ะ
และอาจารย์ชวีวรรณจะ พาท่านผู้ชม ไป ชมฐานต่างๆซึ่งท่านผู้อำนวยการได้พูดถึงไว้แล้ว ว่ามีอยู่มากมายแต่ในวันนี้เนื่องจากเวลาของเรานั้นมีจำกัด เราจะพาท่านไปชมเฉพาะ ที่สำคัญสำคัญ แล้วก็ ถ้าท่านได้เห็นแล้ว อยากจะดูรายละเอียด อย่างสมบูรณ์ ก็เชิญมาที่อุทยานวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้านวากอ ทุกเวลาเลยทีเดียวครับ วันนี้เราจะไปไหนก่อนนะครับ
วันนี้นะคะเราจะพาไปอาคารซึ่งรายรอบอยู่ในบริเวณอุทยานอาคารเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าฐานการเรียนการสอนนะคะเราจะให้บริการกับนักเรียนที่มาอยู่ค่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นค่ายวิทยาศาสตร์ค่ายสิ่งแวดล้อมค่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ ตัวอาคารฐานการเรียนการสอนจะประกอบด้วยนิทรรศการนะคะทั้งภาคความรู้นะคะแล้วก็การปฏิบัติออกในพื้นที่จริงนะคะฐานการเรียนการสอนแรกนะคะจะเป็นฐานการเรียนการสอนเรื่องพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยในอาคารหลังนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยก็คือพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะจะมีตั้งแต่เมื่อครั้งเสด็จมาที่ว่ากอเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2411 นะคะก็จะมีแสงสีเสียงนะคะจำลองการเกิดสุริยุปราคาเมื่อวันที่ 18 นะคะ แล้วก็มีพระราชประวัติบางส่วนนะคะที่ให้นักเรียนนะได้ทราบซึ้งว่าพระองค์มีคุณประโยชน์นะคะสร้างอเนกอนันต์แก่ คนไทยไว้มากมายนะคะต่อไปฐานการเรียนการสอนที่สองที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะก็จะเป็นฐานการเรียนการสอนเรื่องวิวัฒนาการคมนาคมและขนส่งนะคะในอาคารหลังนี้จะมีนิทรรศการ เกี่ยวกับการคมนาคมขนส่งทุกด้านนะคะไม่ว่าทางเรือทางรถทางเครื่องบินตั้งแต่คนเริ่มคิดนะคะที่จะช่วยให้ตัวเองไปไหนได้เร็วขึ้นนะคะทุกทางตั้งแต่เรือตั้งแต่เครื่องบินตั้งแต่เครื่องร่อนนะคะจนกระทั่งถึงยานอวกาศในทุกวันนี้นะคะแล้วหน้าอาคารนะคะก็จะมี หัวรถจักรนะคะอยู่2ขบวนนะคะซึ่งปลดระวางแล้วนะคะแล้วก็รถไฟให้เรามาทีนี้ฐานการเรียนการสอนที่3นะคะอันนี้จะเกี่ยวกับเทคโนโลยีหน่อยนึงนะคะเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะเรื่องพลังงานนะคะ
เรื่องพลังงาน
อาคารหลังนี้นะคะจะได้รับความนิยมจากเด็กๆมากเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องที่กำลังทุกคนให้ความสนใจนะคะในอาคารจะเป็นนิทรรศการเกี่ยวกับบ่อเกิดพลังงานแหล่งของพลังงานนะคะการอนุรักษ์พลังงานทั้งหลายนะคะแล้วก็มีห้องเรียนสีเขียวนะคะซึ่งบางโรงเรียนไม่มีแต่ที่นี่มีให้เด็กบริการให้ใช้นะคะ แล้วส่วนรอบๆอาคารเนี่ยนะคะจะมีกังหัน ลม นะคะกังหันที่ใช้กำเนิดเครื่องไฟฟ้าทั้งหลายนะคะเราก็จะมีให้เด็กดูว่าจากการแปรพลังทั้งหลายเอามาใช้เป็นไฟฟ้าเนี่ยนะคะเป็นยังไงมีแผงโซลาร์เซลล์ให้เด็กได้เห็นได้ใช้นะคะ
ความรักผ่านนี้กี่ปี จะได้ชมเชย โอ้ ว่ารถรักเยยทางปลาไรเลยค
ต่อไปนะคะก็จะเป็นฐานการเรียนการสอนเรื่อง ระบบนิเวศชายฝั่งนะคะในอาคารก็จะเป็นตอนนี้เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องทะเลไทยนะคะในนั้นก็จะประกอบด้วยในทะเลไทยจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะหอยปะการังสิ่งมีชีวิตฉลามวาฬอะไรพวกนี้นะคะจะเป็นนิทรรศการมีวิดีโอ มีคำถามคำตอบให้เด็กฐานนี้นะคะเรายังบริการนะคะให้เด็กได้ออกปฏิบัติในพื้นที่จริงก็คือเราจะพาเด็กออกไปในระบบนิเวศหาดหินหาดทรายป่าชายเลนนะคะเด็กก็จะได้เครื่องไม้เครื่องมือลงไปนะคะไปขุดหาดทรายดูไปดูว่าในทรายมีอะไรในหาดเลนเนี่ยมีสิ่งชีวิตมีชีวิตอะไรอยู่บ้างนะคะ แล้วก็ ฐานสุดท้ายที่เป็นอาคารที่เปิดแล้วก็ได้รับความนิยมมากตอนนี้นะคะเราให้บริการทุกวันก็คือฐานการเรียนการสอนเรื่องนกนะคะ ในอาคารนะคะจะมีนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องนกตั้งแต่วิวัฒนาการของมันเลยตั้งแต่เริ่มเป็นไดโนเสาร์ชนิดหนึ่งจนถึงปัจจุบันมันพัฒนารูปร่างนะคะมันกินมันอยู่ยังไงนะคะแล้วเลยไปนะจนกระทั่งชีวิตของมันนะคะการอพยพนะคะการอยู่ของมันแล้วก็จนกระทั่งถึงการอนุรักษ์ในปัจจุบันนะคะแล้วก็ในฐานนี้ยังมีกิจกรรมนะคะที่ได้รับความนิยมอย่างทั่วถึงก็คือกิจกรรมการพาเดินดูนกตอนเช้าๆนะคะตอนเช้าเราจะพาเด็กที่มาค่ายเนี่ยนะคะเดินออกไปดูนกในธรรมชาติโดยเราจะมีวิทยากรมีเครื่องมือมีกล้องมีคู่มือมีทุกอย่างนะคะสอนให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะออกไปแล้วข้างๆฐานการเรียนการสอนเรื่องนกก็จะมีสวนผีเสื้อนะคะซึ่งเราเลี้ยงนะคะอย่างครบวงจรก็คือเลี้ยงมันจากไข่หนอนดักแด้เป็นผีเสื้อแล้วก็วนเวียนกันเกิดอยู่ในสวนผีเสื้อของเรานะคะเด็กก็จะเห็นทุกวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะว่าอยู่ยังไงนะคะ แล้ว ส่วนภายนอกนะคะรอบๆถ้ามีเวลา
เคยยั่วเคยเยือนยังเตือนติดตรึง หรือดี ดูสิดูสุริยา จากฟ้าเพียงแต่ราตรี พอรู้
กลางคืนนะคะเราก็ยังมีบริการนะคะดูดาวนะคะด้วยกล้องบนท้องฟ้าจริงนะคะเรามีกล้องดูดาวจำนวนมากนะคะแล้วก็มีวิทยากรที่ มีความรู้ในด้านนี้โดยเฉพาะนะคะให้บริการทุกวันนะคะถ้าฝนไม่ตกนะคะจะเป็นหมู่คณะนะคะหรือเป็นรายบุคคลแจ้งมาทางเราก็จะให้บริการนะคะตลอดนะคะเราให้บริการทุกวันนะคะไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะเราจะให้บริการตามวันเวลาราชการก็คือ 9 โมงเช้านะคะถึง 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกานะคะทุกวันไม่มีวันหยุด นะคะ แล้วก็ไม่เก็บค่าบริการนะคะที่สำคัญเราไม่เก็บค่าบริการแล้วก็ยินดีรับทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหมู่คณะรายบุคคลหรือครอบครัว นะคะ
นอกจากฐานการศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในอาคารเนี่ย ที่นอกอาคารที่ไปดูนกดูอะไรมาแล้วเนี่ยยังมี ของโบราณอย่างเช่นโบราณสถาน เป็นที่ตั้งกล้องที่อะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกไหมฮะ
ยังมีค่ะยังมีอยู่อีก5แห่งซึ่งขึ้นทะเบียนนะคะเป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรนะคะ
อ๋อ อ๋อ
เรามีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้แล้วก็ทำเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นของอุทยานนะคะแล้วก็จะรู้เรื่องนี้โดยเฉพาะลึกซึ้งที่สุดในอุทยานก็คือท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการนะคะ
ครับ ครับ
อาจารย์ชูศักดิ์อนุพงศ์พิชิตกุลเดี๋ยวดูคงจะให้ท่านได้เป็นผู้อธิบายให้ฟังนะคะดีกว่าค่ะค่ะ
ดีกว่า นะฮะนะครับครับขอบพระคุณมากครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
สะบัดคอจำปีจำป่า หอมกลิ่นบุพา ลม พาพัดมาร้อนร้อน ดูสิดูสุริยา จากฟ้ายังมีอาวรณ์ เหมือนเมื่อพาจำจร ทวงสะท้อนจาก
ท่านผู้นี้คือท่านอาจารย์ชูศักดิ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการ อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรนะครับ โบราณสถานที่เมื่อกี้อาจารย์ชวีวันบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่นะฮะ
5 แห่งครับ
5 แห่งเป็นอะไรครับ
ครับ ในจดหมายเหตุได้บอกไว้ว่า เป็นที่ตั้งกล้องและอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์ของนักดาราศาสตร์ชาวฝรั่งเศสซึ่งตามเสด็จมาด้วย8 คนด้วยกัน
อ๋อเขาไปตั้งอีกแห่งหนึ่งเลย
ใช่ครับ ขอไปตั้งห่างจากพระพลาที่ประทับไปทางใต้18 เส้นตามนั้นนะฮะ
18 เส้น
เขาไปสร้างเป็นค่ายพักของเขาเองแล้วก็ซื้ออิฐมาจากสิงคโปร์ใส่เรือที่เขาเดินทางมาด้วย
น่ อ่า
แล้วมาก่อเป็นฐานกว้างด้านละ90 เซนนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสสูงประมาณสักอิฐ4
อ่า
ก้อน
อ่าครับครับ
ก็ประมาณ50 เซนนะครับ จะเหมือนกันอยู่4ฐานด้วยกันนะครับอ
อ๋อเขาตั้งกล้องไว้ทั้งสี่แห่ง
ยู่เรียงรายกันแนวชายหาดนะครับเป็นระยะระยะ
อ๋อ อ่า
คาดว่าเดิมนั้นจะมีเยอะแต่ชาวบ้านคิดว่าเป็นฐานเจดีย์
อ้าวตายแล้วว่ะ
ก็ เลยมาขุดค้นเพื่อหากุพระ
อ่า อ่า
มาเลยผุพังเสียหายไปบ้างที่ยังเหลือสมบูรณ์อยู่4 แห่งนะครับ
เราก็เลยขึ้นทะเบียนไว้เลย
ขึ้นทะเบียนไว้ครับ
ชมชื่นหวานฉ่ำ หวานยิ่งหวานล้ำรัก ทำเอาช้ำสวงใน
สำหรับโบราณสถานแห่งที่5นะครับ ลักษณะเป็นหลุมลึกลงไปในดิน ประมาณ1 เมตรเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนแล้วก็เขาทำเป็นทางเข้าคล้ายๆกับเตาไฟที่มีทางสุนฟืนนะฮะ
อ๋อ
เป็นหลุมลึกลงกว้าง ตามจดหมายเหตุบอกว่าเป็นที่วัดความเข้มสนามแม่เหล็กโลกนะฮะมีทั้งจดหมายเหตุของไทยแล้วก็ของ
ของ
ฝรั่งเศสด้วย
ฝรั่งเศสด้วยนะฮะ
นะครับ ก็ แต่ว่ารูปร่างข้างบนแท้จริงนั้นเป็นยังไงไม่ทราบยังเหลือแต่เฉพาะหลุมที่สมบูรณ์อยู่ขณะนี้นะฮะแต่คาดว่าข้างบนนี้คงจะมีเครื่องมืออย่างอื่นตั้งด้วย
อ๋อ
ก็ถือว่าตอนนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญของอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรเพราะว่าถือว่าเป็นที่เรียนฟิสิกส์แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ
อืม
แล้วก็ในการชุมนุมนักดาราศาสตร์ 8 คนที่มาจากฝรั่งเศสถือว่าเก่งที่สุดในโลกนะฮะ
อืม
ทางรัฐบาลฝรั่งเศสให้เงินถึง 6,000 ฟรังก์สมัยนั้น
อ่า
เดินทางตามเสด็จรัชกาลที่ 4 มาด้วย แล้วก็มาพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์หลายสาขาไม่ใช่เฉพาะดาราศาสตร์อย่างเดียว
อืม
นะครับมาทดลองมาเก็บตัวอย่างทางชีววิทยาด้วยแล้วก็ทดลองเกี่ยวเรื่องแร่เรื่อง วัดความเข้มสนามแม่เหล็กแล้วก็ การ วัดความชื้นอุณหภูมิแล้วแนวเส้นรุ้งเส้นแวงของประเทศไทยอะไรทำนองนี้ด้วยครับ เขาใช้คำนวณการเกิดทุปราคาเนี่ยของฝรั่งเศสเขาคำนวณที่กรุงเทพแต่ของรัชกาลที่4เนี่ยคำนวณที่ วังที่เพชรบุรีที่เขาวังเพชรบุรีเพราะฉะนั้นความแม่นยำของรัชกาลที่4นั้นไม่ผิดพลาดเลยแม้แต่วินาทีเดียว
อ๋อ โอ้โห
แต่ของฝรั่งเศสผิดพลาดเขายอมรับว่ารัชกาลที่4นั้นมีพระวิชาสามารถสูงส่ง
แม่น อ๋อ
ในเรื่องการคำนวณทางดาราศาสตร์ครั้งนี้และที่ร้ายกว่านั้นก็คือประกาศไว้ล่วงหน้า2 ปี นะฮะในปี
เอาสิ
2409 เนี่ยออกหนังสือพิมพ์ประกาศไปทั่วประเทศว่าจะเกิดทุปราคามืดหมดดวงอย่าให้คนไทยนั้นเกรงกลัวมันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ใช่ราหูอมจันทร์ ถือว่าเป็นจุดสำคัญนะครับและ
ก่อนหน้า2 ปีครับก่อนหน้า
ครับ ซึ่งในโลกนี้ไม่มีใคร
ไม่มีใคร
สามารถคำนวณได้ล่วงหน้าอย่างนั้น และถือว่าพระปรีชาสามารถที่มาแสดงที่อุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านวากรแห่งนี้เป็นจุดสำคัญที่รักษาเอกราชของประเทศไทย นะครับเพราะฉะ
อันนี้สำคัญที่สุดครับ
นั้นอุทยานวิทยาศาสตร์พระจอมเกล้านี้จึง เป็นจุดสำคัญของประเทศที่รักษาเอกราชของประเทศด้วย คนที่เข้ามาตอนนั้นทั้งอังกฤษทั้งฝรั่งเศสนั้นนำกองทหารมาด้วยนำเรือรบมาด้วยถ้าว่ารัชกาลที่4 พิสูจน์แล้วว่าผิดพลาดเนี่ยเขาจะหาสาเหตุในการยึดครองประเทศ
ผิดพลาด ว่าป่าเถื่อน
ครับว่าป่าเถื่อนเหมือนกับทุกประเทศในแถบเอเชียนี้ที่ถูกเป็น ประเทศราชของเขานะครับเหลือประเทศไทยประเทศเดียวที่เป็นเอกราชอยู่ครับ
ครับ
ก็ถือว่าว่ากอเป็นจุดสำคัญต้องสร้างที่นี่ให้สมพระเกียรติ
ครับ
นะครับ
ผมได้ยินมาว่ามี ที่เหมือนคล้ายๆอควาเรียม
ครับ
ซึ่งวาง สมเด็จ
เขาเรียกว่า
เจ้าฟ้ากรมหลวง
พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหว้ากอครับ
เสด็จ ครับ
ที่นี่เราตอนแรกทำโครงการไว้800 ล้าน จะสร้างอาคารเข้าไปในลึกเข้าไปในทะเล มีอุโมงค์ลอดใต้น้ำนะครับแต่ว่าคิดไปคิดมาแล้วนักวิชาการมาคุยแล้วบอกว่ารัฐบาลคงจัดสรรเงินให้ไม่ได้ ก็เลยลด
หดลงมา
ขนาด ลงมาเหลือ200 ล้านนะครับตอนนี้เราได้บริษัทที่ดำเนินการแล้วตอกเสาเข็มไปแล้วประมาณ 1,000 กว่าต้นกำลังจะขึ้นโครงร่างวันที่ 18 สิงหาคมนี้
เมื่อวันที่ 18 ที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เสด็จมา
ครับมาวางศิลาฤกษ์ครับ
ทรงวางศิลาฤกษ์นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็คาดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ
เดือนมีนาคม 2545 ครับ
ครับ
เดือนมีนาคมครับ
ตอนนี้ ท่านผู้ชมก็เห็นแต่แผนผังก่อนนะครับว่าตรงนั้นเป็นอะไรตรงนี้เป็นอะไรแล้วก็อีก2 ปี เราจะได้ดูอย่างสมบูรณ์
ครับ
แต่ในระหว่าง2 ปีนั้นก็ค่อยๆดูไปก็ได้พอมาถึงหว้ากอไหนตรงไหนพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำอ๋อสร้างไว้ได้แค่นี้ขุดสระไว้แล้วหรือยังอะไรอย่างนี้
ครับครับ
ก็ค่อยๆติดตาม
ที่นี่จะแปลกกว่าที่อื่นที่ว่ามีสัตว์น้ำตั้งแต่บนยอดเขาคือจากต้นแม่น้ำเรื่อยมาในลำคลองในน้ำกร่อยในน้ำเค็มคือมีทั้งสัตว์น้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มมีครบ
เรื่อยๆไป และก็น้ำเค็ม
ถ้วนครับเป็นเพื่อการศึกษาโดยตรงและการท่องเที่ยวนั้นเป็นผลพลอยได้ครับ
ครับ ครับผมเชื่อว่าอีกหน่อยเนี่ยนะครับที่นี่จะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและนอกประเทศให้มาที่นี่ อย่างแน่นอนครับวันนี้ผมก็ ขอขอบพระคุณท่านอาจารย์นะครับ แล้วก็ ในอาทิตย์หน้าเราก็จะมีเรื่องที่จะนำเสนอมาใหม่นอกจากที่ท่านได้รับชมไปแล้วครับสวัสดีครับ